สวัสดีครับกระผมสิบเอกธนพลคงอิวผู้ดำเนินรายการจากศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ 39 ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันจ่าสิบเอกหญิงนรมนสังเมือง จิตอาสา 904 หลักสูตรพื้นฐานภาค 3 รุ่นที่ 2/65 รหัส 3-2 ข04 ค่ะ วันนี้พวกเราสองคนรับหน้าที่เป็นพิธีกรอีกเหมือนเดิมค่ะ
แน่นอนครับกลับมาพบกับเราสองคนอีกแล้วในส่วนของการถ่ายทอดสดในส่วนของศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ 39 วันนี้เรามาในภารกิจอะไรครับพี่ขวัญครับ
ภารกิจจิตอาสาพัฒนาค่ะ
และเราอยู่กันที่ไหนครับตอนนี้
วัดยางค่ะ
แน่นอนครับวัดยางก็คืออีกหนึ่งชุมชนรอบค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชตั้งอยู่บนพื้นที่ของตำบลเทศบาลตำบลบ้านคลองดูแลโดยเทศบาลตำบลบ้านคลองครับอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกของเราและเชื่อว่าทุกท่านก็เคยมาที่นี่ส่วนใครที่รับชมจากอยู่ที่บ้านนะครับก็ขอเชิญชวนทุกท่านมาท่องเที่ยวภายในเมืองพิษณุโลกนะครับเป็นเมืองที่มีความงดงามโดยเฉพาะในเรื่องของวัฒนธรรมแล้วก็วัดวาอารามต่างๆที่งดงามแล้วก็ตอนนี้เราอยู่กันที่วิหารนะครับแล้วก็โบสถ์เก่าของวัดยางแต่ตอนนี้เราขออนุญาตไป
ค่ะ ค่ะ
เข้าร่วมกิจกรรมพิธีเปิดจิตอาสาพระราชทานนะครับแต่ก่อนที่จะเข้าร่วมกิจกรรมอยากจะขอเชิญชวนท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับทำกิจกรรมอะไรกันดีครับ
ก่อนที่จะไปรับชมกิจกรรมของเรานะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ในเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานค่ะ อย่าลืมคอมเมนต์ให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะ และอีกหนึ่งช่องทางคือ TikTok ค่ะ
แน่นอนครับทั้งสองช่องทางนี้จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ให้ผู้ชมที่อยู่ทางบ้านได้รับชมกิจกรรมดีๆของเหล่าจิตอาสาที่ทำความดีทั่วทั้งประเทศวันนี้เช้านี้เรามาอยู่กันที่ภาคเหนือตอนล่างที่จังหวัดพิษณุโลกจะเป็นกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาทำความสะอาดวัดนะครับแล้วก็อีกกี่วันนะครับพี่ขวัญ
ค่ะ อีก2วันค่ะ เราจะมีงานใหญ่ค่ะ
แน่นอนครับอีก2วันเราจะมีการจัดทำบุญใหญ่ที่นี่ที่วัดยางนะครับมีการทอดกฐินของส่วนกองทัพภาคที่ 3 ซึ่งเป็นอีกหนึ่งปีนะครับที่เราเหล่ากองทัพภาคที่ 3มณฑลทหารบกที่ 39 แล้วก็หน่วยงานทหารข้างเคียงจะได้ทอดกฐินร่วมกันและก็ปีนี้เรามาทอดกฐินกันที่นี่อีกหนึ่งครั้งที่วัดยางอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับตอนนี้เราทั้งสองคนขออนุญาตไปร่วมพิธีเปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเราทำความดีด้วยหัวใจแล้วก็พาทุกท่านไปด้วยกันครับไปครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับแล้วก็กิจกรรมพิธีเปิดนะครับของกิจกรรมจิตอาสาในวันนี้ก็เสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็ได้แบ่งมอบพื้นที่ในการรับผิดชอบทั้งส่วนด้านหลังวัดกลางวัดแล้วก็หน้าวัดให้ทั้ง3กลุ่มนะครับได้ปฏิบัติภารกิจร่วมกันนะครับวันนี้พี่ขวัญครับมีหลายหน่วยงานเลย
ค่ะ ใช่ค่ะมีหน่วยงานไหนบ้างคะน้องไม้คะ
วันนี้มีทั้งหน่วยงานของเทศบาลตำบลบ้านคลองครับเป็นพี่ๆเจ้าหน้าที่ผู้นำแล้วก็ทีมผู้บริหารของเทศบาลตำบลบ้านคลองครับต่อเนื่องด้วยนะครับพวกเราชาวในค่ายก็คือในส่วนของทหารกองประจำการแล้วก็วันนี้เราได้ชวนน้องๆนะครับออกมาทำความดีด้วยใจน้องๆในที่นี้ก็คือน้องๆนักศึกษาวิชาทหารจากหน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่
ค่ะ
39 ก็เป็นสถานศึกษาอยู่ในพื้นที่กลางเมืองพิษณุโลกจากหลายๆสถานศึกษามาทำความดีกันนะครับเพื่อจัดเตรียมพื้นที่ตรงนี้เข้าสู่การจัดงานทำบุญใหญ่นะครับอีก2วันที่จะถึงนี้คือการทอดกฐินของกองทัพภาคที่
ค่ะ
3 แต่วันนี้เป็นภาพบรรยากาศของการทำความสะอาดนะครับให้วัดของเราร่มรื่นสะอาดแล้วก็พร้อมที่จะเป็นสถานที่เพื่อสาธารณประโยชน์ในการทำบุญใหญ่ครั้งนี้ต่อไปครับ
ค่ะเดี๋ยวเราไปชมภาพกิจกรรมพี่ๆเขาทำความสะอาดกันเลยค่ะ
ไปเลยครับ
ขโมยไมค์เหรอลูก
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
ไปเรื่อยๆเบาๆเบาๆเอานี่ใส่นี่เลย เอาไปทิ้ง
หมูบอบบาง
มันหอมอยู่แล้ว อันนี้อย่าไปเก็บเลยเพราะว่ามันจะ
มันน่าจะ หรือว่ามันอาจจะเป็นกองขยะอยู่ตรงนี้แต่เขาไม่ได้เอาไปทิ้งต่อว่างั้นเถอะ
เราจะเอาไปทิ้งที่ไหนเนี่ย
ทุกท่านครับตอนนี้เราพาทุกท่านลัดเลาะมาที่บริเวณสวนหลังวัดนะครับเป็นแปลงเกษตรของวัดยางของเราเดี๋ยวจะไปดูการทำงานของน้องๆนักศึกษาวิชาทหารว่าเขามีกระบวนการทำงานยังไงและเขารู้สึกอย่างไรในการทำความดีในวันนี้ไปรับชมกันเลยครับ ทุกท่านครับตอนนี้เราอยู่กับน้องๆนักศึกษาวิชาทหารนะครับจากโรงเรียนไหนครับ
พิษณุโลกพิทยาคมครับ
พิทยาโลกพิษณุโลกพิทยาคมหรือว่าโรงเรียนชาย
ครับผม
วันนี้มากี่นาย
ประมาณ
ประมาณ
20กว่านายครับ
20 กว่านายตอนนี้เราทำอะไรกันอยู่
กวาดใบไม้ครับ
ภาพแรกที่เรามาเห็นบริเวณสวนหลังวัดเนี่ยรู้สึกยังไง รกไหม
ก็รกอยู่ครับ
แล้วเราจะมีวิธีการจัดการกับความรกนี้ยังไง
ก็กวาดใส่ ถังแล้วไปทิ้งครับ
เอาไปทิ้งตอนนี้ทำงานไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว คิดว่า
ประมาณ30-40ครับ
โอเคอ่ะพี่ไม่รบกวนนะครับเป็นน้องๆที่ออกมาทำความดีในวันนี้เดี๋ยวไปสัมภาษณ์อีกหนึ่งกลุ่มด้านหลังกันเลยครับ วันนี้ครับน้องๆทั้งหมดก็เป็นในส่วนของหน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ 39 มาในภาพลักษณ์ของรด.จิตอาสา แล้วก็จะพาทุกท่านไปรับชมภาพบรรยากาศด้านหลังควันขโมงเลยครับดูกันเลยครับ ครับ มารู้จักกับน้องคนนี้ดีกว่าครับ แนะนำตัวหน่อยว่าเป็นนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีเท่าไหร่จากโรงเรียนไหน
ผมนักศึกษาวิชาทหารกันกวีหรือจิตวิวัฒน์มาจากโรงเรียนพิษณุโลกพิทยาคม ชั้นปีที่สองครับมาถึงรดปีสองครับ
วันนี้รู้สึกยังไงมาทำความดีในวันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกว่า ผมว่า ก็ดีนะ ที่ทำไว้วันนี้
นะฮะ เราปกติเราทำกิจกรรมแบบนี้บ่อยไหม
แล้วก็ ถ้าทำที่บ้านทำประจำครับ
แต่ที่บ้านทำประจำแล้วแต่วันนี้เรามาทำที่วัดรู้สึกยังไง
รู้สึกว่ามันก็ ไม่ได้แปลกอะไรมากครับก็เป็นหน้าที่อยู่แล้วที่
เรามีเพื่อนๆมาทำเยอะๆนี่สนุกไหม
มันก็หนุกครับไม่เหงาดี
แล้วยังไงอยากจะเชิญชวนทุกคนมาทำความดีกัน
ก็วันไหนว่างๆนะครับ มาช่วยทำความสะอาดวัดก็ได้นะครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับอ่ะไปปฏิบัติภารกิจต่อครับ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์อีกหนึ่งกลุ่มครับบริเวณหน้าวัดจะเป็นในส่วนของพี่ๆจากเทศบาลตำบลบ้านคลองแล้วก็หน่วยงานทหารข้างเคียงในค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชทั้งมทบ39แล้วก็2004ไปรับชมกันเลยครับ ทุกท่านครับในทุกๆกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาแล้วก็ในภารกิจจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจต่างๆเราจะขาดกลุ่มคนกลุ่มนี้ไปไม่ได้เลยครับก็คือน้องๆทหารกองประจำการซึ่งวันนี้จัดจากหน่วยฝึกทหารใหม่มณฑลทหารบกที่39ของเรานะครับได้ออกมาทำความดีด้วยหัวใจในวันนี้เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ความรู้สึกน้องๆกันว่าเขามีความรู้สึกอย่างไรกับกิจกรรมในวันนี้ครับ
ผมทหารยันยงสิงห์โมครับ
อีกหนึ่งครั้งเราชื่ออะไรนะ
กับผมพลทหารยันยงสิงห์โมครับ
วันนี้เรามาจากหน่วยไหน
มทบ39ครับ
วันนี้รู้สึกยังไงที่เราแล้วก็เพื่อนๆได้ออกมาปฏิบัติภารกิจนอกค่าย
ครับรู้สึกดีใจมากครับที่ได้ออกมาทำจิตอาสาครับได้ทำคุณประโยชน์ครับให้กับสังคมครับ ได้ช่วยทำความสะอาดวัดครับทำให้วัด มีความสะอาดครับ
คิดว่าการทำความดีนั้นเป็นสิ่งที่น่าอายไหม
ไม่ครับ
เราอยากทำความดีต่อไปไหม
ทำต่อไปครับ
เชิญชวนเพื่อนๆที่อยู่ที่บ้านออกมาทำความดีกันครับ
อยากให้เพื่อนๆนะครับ ออกมาช่วยกันครับ จิตอาสาครับทำความสะอาดครับเพื่อสังคมครับทำให้สังคมเราสะอาดครับ
โอเคครับนี่คือเสียงสัมภาษณ์นะครับจากน้องๆทหารกองประจำการจากมณฑลทหารบกที่39ของเรานี่เองครับเดี๋ยวเราเดินลัดเลาะไปที่บริเวณด้านหน้าของวัดกันเลยครับ
ครับ
ทุกท่านครับอีกหนึ่งท่านที่เราจะพาทุกท่านไปรู้จักแล้วก็พูดคุยนะครับเป็นอีกหนึ่งหญิงแกร่งแห่งตำบลบ้านคลองนั่นคือท่านนายกเทศมนตรีตำบลบ้านคลองของเราครับซึ่งเป็นอีกหนึ่ง
ท่านไปแล้วเหรอคะ ขอบคุณมากค่ะ
EP ที่ท่านให้เกียรติร่วมสัมภาษณ์แล้วก็ให้ข้อมูลในกิจกรรมในวันนี้จิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจที่วัดยางในวันนี้พร้อมแล้วเราไปกันเลยครับทุกคนครับ ท่านนายกสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีท่านผู้นำทุกท่านด้วยนะครับ นี่ครับคือหนึ่งหญิงแกร่งนะครับแห่งตำบลบ้านคลองของเราคือท่านผู้นำจากเทศบาลตำบลบ้านคลองของเรานะครับเราจะไปสัมภาษณ์ความรู้สึกที่มาที่ไปแล้วก็การพัฒนาองค์กรของเราว่าวันนี้เราอยู่กันที่กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาในโอกาสหน้าอยากจะขอเชิญชวนทุกท่านไปทำอะไรกันบ้างไปสัมภาษณ์กันเลยครับ
ใช่ค่ะ
ท่านครับเรามีความรู้สึกยังไงครับที่ได้เห็นทั้งหน่วยงานทหารแล้วก็ทางหน่วยงานปกครองของเรามาทำความดีเพื่อสังคมในวันนี้ครับ
ค่ะรู้สึกดีใจปลาบปลื้มยินดีเป็นอย่างมากนะคะที่วันนี้เรามีการพัฒนาจิตอาสาที่วัดยางตำบลบ้านคลองของเรานะคะก็มีกำลังพลจากกองทัพภาคที่3นะคะแล้วก็จิตอาสา
ครับ ครับ
904นะคะ
ครับผม
แล้วก็ในส่วนของเทศบาลตำบลบ้านคลองต้องขอขอบพระคุณแทนพี่น้องประชาชนตำบลบ้านคลองด้วยนะคะที่ทางกองทัพบกได้ร่วมด้วยช่วยกันไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมพัฒนาจิตอาสาหรือเป็นการซ่อมสร้างบ้านให้กับผู้ที่เดือดร้อนผู้ที่ด้อยโอกาสนะคะทุกกิจกรรมเราก็ได้ทำร่วมกันก็ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ
ครับผมอีกหนึ่งคำถามครับท่านคิดว่ากิจกรรมจิตอาสาในทุกๆครั้งที่เรามาทำความดีในชุมชนของเราครับเป็นช่วยเสริมสร้างให้กับพี่น้องประชาชนในด้านไหนบ้างครับ
ค่ะในเรื่องของการพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์นะคะเนื่องจากว่าพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่แล้วจะเป็นข้าราชการ เป็นพ่อค้าประชาชนเป็นส่วนน้อยนะคะในเขตพื้นที่ตำบลบ้านคลอง
ครับ
ตรงนี้เราพัฒนาให้ดีให้สะอาดสวยงามนะคะ ไม่ว่าจะเป็น พื้นที่สาธารณะเป็นพื้นที่ของวัดนะคะโรงเรียนนะคะ ตรงนี้ก็จะได้เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับพี่น้องประชาชน ที่จะได้ช่วยกันในการพัฒนาบ้านเรือนในครัวเรือนของทุกท่านนะคะ
ครับ
รวมไปถึงการคัดแยกขยะที่ต้นทางด้วยนะคะ
อืม ครับผม
ก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนตำบลบ้านคลองทุกท่านนะคะ ในการคัดแยกขยะที่ต้นทางก็คือขยะในครัวเรือนของท่าน และถ้าท่านมีเวลาว่างนะคะ ขอให้มาร่วมด้วยช่วยกันในการพัฒนาจิตอาสา บริเวณวัดบริเวณโรงเรียนหรือพื้นที่สาธารณะต่างๆ ให้สะอาดและสวยงามค่ะ
สุดท้ายครับเร็วๆนี้อีกประมาณ2วันเราจะมีการจัดงานบุญใหญ่ที่นี่ใช่ไหมครับนายกครับ
ค่ะใช่ค่ะ ก็จะเป็นงานบุญทอดกฐินของท่านแม่ทัพภาคที่ 3 ร่วมกับทางวัดยางตำบลบ้านคลองของเรานะคะ ก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชน พุทธศาสนิกชนทุกท่านนะคะ ที่อยากจะมาร่วมบุญร่วมกุศลกับทางท่านแม่ทัพภาคที่ 3 และคณะ รวมไปถึงพี่น้องประชาชนตำบลบ้านคลองด้วย ก็ขอเชิญชวนมาร่วมบุญร่วมกุศลทุกท่านค่ะ
ครับวันนี้ต้องขอบคุณท่านนายกแล้วก็ทีมผู้นำทุกท่านนะครับที่ได้ให้เกียรติกับทางมณฑลทหารบกที่39อีกหนึ่ง EP ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ครับ ครับ พี่ขวัญครับตอนนี้รายการของเราก็ดำเนินมาถึงช่วงสุดท้ายแล้ววันนี้เราถ่ายทอดสดนะครับไม่เกิน30นาทีแต่ก็เป็น30นาทีแห่งความสุขและความภาคภูมิใจที่ได้เราออกมาทำอะไรเพื่อสังคมและวันนี้ก็อยู่ในหนึ่งหลักบวรนั่นคือบ้านวัดและโรงเรียน
ค่ะ ค่ะ
EP หน้าเราจะไปปฏิบัติภารกิจอะไรฝากท่านติดตามรับชมด้วยนะครับวันนี้มณฑลทหารบกที่39นะครับขออนุญาตทิ้งท้ายรายการไว้แต่เพียงเท่านี้แต่ก่อนที่จะลาไปในวันนี้อยากให้พี่ขวัญเชิญชวนนะครับผู้ชมที่อยู่ทางบ้านร่วมกิจกรรมอะไรกันดีครับ
ค่ะ รวมกิจกรรมกดไลค์กดแชร์ในเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานค่ะและอีกหนึ่งช่องทางคือ TikTok ค่ะช่วยกันเป็นกำลังใจให้พวกเราชาวโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานทุกหนึ่งคอมเมนต์ก็เป็นหนึ่งกำลังใจของเรานะคะ
ถ้าคอมเมนต์มาเยอะๆเราก็มีกำลังใจที่จะทำงานต่อไปกันเยอะๆนะครับแต่เชื่อเหลือเกินว่าโอกาสหน้าจะได้รับการตอบรับจากทุกท่านที่รับชมจากทางบ้านจากสำนักงานจากทุกมุมโลกนะครับขอบคุณทุกท่านที่เป็นอีกหนึ่งกำลังใจต่อไปเราจะออกไปทำความดีเพื่อสังคมในภารกิจใดฝากติดตามรับชมด้วยนะครับสุดท้ายนี้ครับกับผมครับสิบเอกธนพลคงอิวผู้ดำเนินรายการจากศูนย์ในการจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่39ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะดิฉันจ่าสิบเอกหญิงณฤมลสังเมืองจิตอาสา904ค่ะ
ขออนุญาตลาทุกท่านไปแล้วนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ